สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี วันนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ 18-22 ตุลาคม 2563 ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา มีผู้มาติดต่อราชการจำนวนทั้งสิ้น 242 ราย มีลูกจ้างยื่นคำร้องจำนวน 11 ราย เป็นเงิน 500,175 บาท โดยพนักงานตรวจแรงงานได้ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างให้ได้รับเงินตามสิทธิ์จำนวน 8 ราย เป็นเงิน 202,902 บาท 33 สตางค์ มีสถานประกอบกิจการยื่นเอกสารการหยุดกิจการชั่วคราวตามมาตรา 75 เป็นการหยุดกิจการบางส่วนจำนวน 3 แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 104 คน วันที่ 18 ตุลาคม 2563 เจ้าหน้าที่สสค.ปทุมธานี ได้เข้าสังเกตการณ์การประชุมใหญ่สามัญประจำปีจำนวน 2 แห่ง ได้แก่ สหภาพแรงงานมิตซูโบชิ ฟอร์จจิ้ง ประเทศไทย ณ ห้องประชุมโรงเรียนสุวรรณคลอง 9 และสหภาพแรงงานแอลเล็กแอนด์แอลเทค ณ ร้านลาบมือทอง วันที่ 19 ตุลาคม 2563 เจ้าหน้าที่สสค.ปทุมธานี เข้าตรวจประเมินการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย หรือมลท.ระดับพื้นฐาน ณ บริษัทเบอร์แทม 1958 จำกัด มีลูกจ้างจำนวน 241 คน ประกอบกิจการผลิตและจำหน่ายยาหม่องน้ำ ยาดม ทั้งในประเทศและส่งออก วันที่ 20 ตุลาคม 2563 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี ได้มอบใบประกาศการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย หรือมลท.ระดับพื้นฐาน ให้แก่บริษัทมังคิคิงฟู้ดจำกัด วันที่ 21 และ 22 ตุลาคม 2563 เจ้าหน้าที่สสค.ปทุมธานี ได้เข้าตรวจสภาพการจ้าง สภาพการทำงาน และตรวจความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ในสถานประกอบกิจการจำนวน 4 แห่ง ได้แก่ 1. บริษัท DBY Product จำกัด 2. บริษัทแอปปลาจำกัด 3. บริษัท OK Wood Product จำกัด 4. บริษัทยูนิไซเคมิคอลจำกัด และทั้งหมดนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่าลืมติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารจากสสค.ปทุมธานีนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ทุกท่านสามารถติดต่อสำนักงานได้ทางที่อยู่ เบอร์โทร หรืออีเมล ตามข้อมูลที่ปรากฏขึ้น ณ ขณะนี้ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน